ไปอีก เตะ เอ้า อู้ไปจะขาเลยหยุด ตึ้งโอ้หยุดหยุดโอ้ยมันเลย
อืมครับครับครับไปเตะน้ำตา เตะตาน้ำตา น้ำตากระจายฟ้าเออ ไปสฟ้าเตะน้ำตาไป
มาเตะมา งานละเออโอ้ ปึ๊บ ได้แล้ว เอาอีกแล้ว ปึ๊บโอ้ เฮ้ยโอ้ไปจะขาดแล้วก็พูดพูดพูด เตะมา โอ้ไม่เลย ปึ๊บโอ้ออกไปโอ้โหโอ้
อืม
เตะมาเตะมาพี่
อ่าอ่าอ่าอย่าเตะไปผุนมื่นมื่นไปเอามา
เตะมาพี่
เอามาไปเอามาเออไปเอาไป <laughs> ครับผมไปเอามา
เงินบอก
เออไปฮะคุณลูกคุณอยู่พุ่นบ้าผมปะ บ่นี่แอลกอฮอล์ไว้
บ่แม่นบ่แม่นอย่าเล่นเรื่อง